สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการบับโกด ผมซูมบับโกดนะครับวันนี้เราจะมาถกกันเรื่องคนกลัวผีนะครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์ หนึ่งขว้างอีเป็ดอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คือเรื่องผีเนี่ยมันเป็นมายังไงครับอาจารย์
ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์นะครับผมคือผีเนี่ยเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติไม่มีตัวตนอยู่จริงครับโดยนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยพิสูจน์มาแล้วเราไม่พบอะไรนะครับผมโดยจะสรุปว่าผีเนี่ยคือสิ่งที่เราคิดมาเองแล้วก็เข้าใจผิดเองครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ไสยศาสตร์กับไสยวาสิบอทิมกันเนี่ยเหมือนกันไหมครับอาจารย์
ผมว่ามันไม่เหมือนนะครับ สวัสดิบอทิมกันเนี่ยมันเป็นเพลง มันไม่เกี่ยวอะไรกับไสยศาสตร์นะ
อืม ครับอาจารย์แล้วอย่างนี้ที่เขาบอกว่าผีที่ตายไปแบบไม่ดีนะครับจะเกิดความอาฆาต อาจารย์คิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
จริงๆแล้วนะครับผมเมื่อเราตายไปเนี่ยทุกอย่างมันก็จบครับผมแต่คนเราเนี่ยดันไปเชื่อทางไสยศาสตร์ครับผม
ครับ
ว่าการเมื่อเราตายไปเนี่ยจิตใจหรือว่าวิญญาณเราเนี่ยจะหลุดออกจากร่างครับผมแล้วกลายเป็นผีเพราะว่าเราคิดไปเองครับ
ครับ อืม แล้วการที่คนเราบอกว่าเห็นผีล่ะครับอาจารย์เกิดจากอะไรครับ
เอ่อมันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับผมก็อาจจะมีทั้งแบบเกิดจากความเครียดหรืออาจเกิดจากการคิดเอง
อืม
เนี่ยปกติเนี่ยอาจจะเกิดจากการผิดปกติของการนอนหลับของเราครับ
ครับผม
เช่นแบบเราเครียดจนเรานอนไม่หลับแล้วก็บางทีร่างกายเราขาดออกซิเจนทำให้เราเห็นภาพหลอน
อืม ครับครับ
เราทำให้เราคิดเองว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือสิ่งลี้ลับและเป็นผีนะแล้วเกิดอาการกลัวผีขึ้น
อืม
โดยบางทีนะส่งผลให้เราแบบอาจจะทำร้ายตัวเองหรือเกิดอาการแพนิคทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้เราคิดว่าเราจะคิดว่าผีนะเข้าเข้าร่างเรา
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วเราจะเห็นผีได้ยังไงครับอาจารย์
ก็คุณก็ลองไปส่องกระจกดูสิครับ
ฮะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น โดยส่วนตัวอาจารย์นะไม่เชื่อเรื่องเรื่องผีนะแต่อาจารย์เคยศึกษาเกี่ยวกับไสยศาสตร์เพื่อจะเห็นผีอยู่โดยวิธีมีหลายวิธีอาจจะมีการ
ต่อต่อเลยครับอาจารย์
เอออาจจะมีการแบบเอาผงกระดูกนะป้ายตาตัวเองหรือไม่ก็มองลอดใต้วางขาแต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยคืออาจารย์ลองมานะแต่อาจารย์ไม่เคยเจอนะ อาจารย์ไม่เคยเจออะไรเลย
อันอันนั้นมุกไหมครับอาจารย์
น่าน่าน่าจะน่าจะจริงนะ
อืมงั้นงั้น งั้นเราเข้าเข้าเรื่องอืมกรณีที่เรากลัวผีเนี่ยเราจะแก้ยังไงดีครับอาจารย์
เออ อาจารย์สามารถแนะนำได้สองทางนะครับคือ เราจะอาจจะเอ่อบำบัดทางจิตไม่ก็ คือให้ยาโดยการบำบัดทางจิตก็คือเราจะให้เอ่อผู้ป่วยเนี่ยนะ
ครับ
ทำกิจกรรมอื่นที่ไม่ให้คิดเรื่องนี้ หรือไม่ก็ ให้ทำกิจงานอดิเรกให้เราให้เราแบบมองข้ามเรื่องนี้ไป
ครับผม
โดยยาเนี่ยเราก็จะบางทีเราก็จะรักษาควบคู่กันเพื่อให้ผลดีนะ
อืมอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ก็อาจารย์จะบอกว่า เอ่อเรื่องเรื่องผีเนี่ยก็ เลิกเชื่อแล้วก็มีสติให้มากขึ้นนะแล้วก็หากมีแบบ เกิดแบบควบคุมตัวเองไม่ได้หรือว่าคิดว่าผีเข้าเนี่ยก็ก็ ก็ขอให้แบบอ่า ไปหาหมอโดยเพื่อให้รักษาโดยทั่วทันท่วงที
โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมอืมก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ที่มาให้ความรู้ของเรานะครับ ก็จากที่ฟังมาทั้งหมดนะครับผมก็ ผมเชื่อได้ผมเชื่อได้ว่าทุกคนคงเข้าใจเรื่องผีมากขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมีวิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์ก็ต้องขอลาตัวขอลาไปก่อน
ครับผมก็ขอขอขอบคุณนะฮะ